บ้านของประดวงจันทสุวรรณอยู่ติดกับเขาคูหาในพื้นที่ตำบลคูหาใต้อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาไม่กี่เมตรและห่างจากจุดระเบิดหินไม่กี่ร้อยเมตรเสียงที่ได้ยินเกือบทุกวันแรงระเบิดทำบ้านสั่นสะเทือนทุกครั้งและก้อนหินปลิวกระเด็นจากแรงระเบิดมาตกรอบบ้านเธอติดต่อกันนานหลายปีเป็ดในเล้าที่เลี้ยงไว้อีกหลายร้อยตัวตกใจไม่ยอมออกไข่ทำให้เธอขาดทุนหลายแสนบาท
พอหวอระเบิดนั้นพองขนหัวแล้วไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนจะสุดเขาเขาเปิดหวอก่อน
ใช่ไหม อู้เปิดวอให้วิ่งหนี
ให้วิ่งหนีเลย
ทำอย่างกับสงครามเลยนะ
ให้วิ่งหนี นั่นแหละมันโดนมาทางนั้นแหละลูกมันใกล้นิดเดียวอ่ะนะ มันก็โหนมาเดินหลังหลังคาเป็ดอะไรเปลี่ยนกันไม่หยุด
เป็ดเปิดนี่ไข่ไหมเนี่ยเจออย่างนี้
แก ตอนนี้ไข่กับไข่ตอนตอนอ๋อไม่มีกับไม่ไข่เลย
ตอนนั้น ไม่ไข่เลย
ขาดทุนอย่างแรง
อ้าว
แต่ที่ทำให้เธอต้องลุกขึ้นมาฟ้องร้องบริษัทพีรพลไมนิ่งเจ้าของสัมปทานเหมืองหินแห่งนี้เป็นเพราะก้อนหินตกใส่หลังคาบ้านน้ำรั่วฝาบ้านผุลงมาถึงเสาบ้านที่ทำด้วยไม้และบริษัทไม่รับผิดชอบ
แรงระเบิดสั่นสะเทือนแล้วก็ หินปลิวปลิวมาตั้งนั้นแหละก้อนๆน่ะปลิวมาโดนนะ กระเบื้องก็แตกหมด เลยเปลี่ยนกระเบื้องอยู่ไม่ได้ ขนมันจะรั่วลงมา
ส่วนบ้านหลังนี้เป็นของมารดาของกฤษณลักษณ์จันทสุวรรณและเป็นบ้านหลังแรกที่แจ้งความให้บริษัทรับผิดชอบความเสียหายเพราะแรงระเบิดจนทำให้บ้านร้าวไปทั้งหลังเขาทวงถามความรับผิดชอบหลายครั้งรวมทั้งการทิ้งงานไปของบริษัทที่เข้ามาซ่อมแซมให้ชั่วคราว
ก็ยังหรอกครับยังไม่จบ อันนี้คือเป็นเป็นการเยียวยาเฉพาะบ้านร้าวแต่จริงๆแล้วความเสียหายมันเกิดมาเยอะกว่านั้น มันมีเรื่องสุขภาพ มีเรื่อง ทรัพยากรถูกทำลายสายน้ำแหล่งน้ำอะไรหลายๆหลายๆอย่าง ก็ต้องต่อสู้ต่อเพื่อที่จะ มาคุยกันว่าคุณจะทำยังไงกับส่วนที่เหลือนี้ เขาก็ต้องการที่จะเอาทรัพยากรไปขายแต่พวกชาวบ้านก็ ต้องการเอาทรัพยากรไว้เพื่อที่จะทำหากินผมเริ่มฟ้องเริ่มเอาภาพความจริงไปพูดคุย ว่าจริงๆแล้วเราต้องออกมาต่อสู้เพื่อปกป้องตัวเอง ถ้าเราไม่ออกมาปกป้องก็ไม่มีใครคนไหนที่จะปกป้องเราเพราะว่านักการเมืองท้องถิ่นหน่วยงานของรัฐก็ไม่สามารถมาช่วยเราได้
ทั้งกฤษณลักษณ์และประดวงเป็นสองในชาวบ้านอีกประมาณ แปดสิบ คนที่เป็นโจทยื่นฟ้องบริษัทพีรพลไมนิ่งผู้ได้รับสัมปทานทำเหมืองหินที่เขาคูหาและหมดสัญญาสัมปทานเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และศาลแขวงจังหวัดสงขลาพิพากษาให้บริษัทจ่ายค่าเสียหายแก่ชาวบ้านสี่รายที่ยื่นฟ้องปัจจุบันคดีอยู่ระหว่างรอคำพิพากษาศาลฎีกา ขณะเดียวกันบริษัทพีรพลไมนิ่งจำกัดได้ยื่นฟ้องชาวบ้านเก้าคนเรียกค่าเสียหายหกสิบสี่ล้านบาทเศษในฐานความผิดละเมิดและทำให้เสียทรัพย์จากการคัดค้านการต่ออายุประทานบัตรจนไม่สามารถประกอบกิจการได้ จากกรณีที่ชาวบ้านเครือข่ายสิทธิชุมชนพิทักษ์เขาคูหาได้ทำหนังสือร้องเรียนและคัดค้านการต่ออายุประทานบัตรการทำเหมืองหินเขาคูหาของบริษัทไปยังหน่วยงานต่างๆของรัฐทำให้ไม่สามารถต่ออายุประทานบัตรได้ ทั้งที่รายงานการศึกษาวิเคราะห์ผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมหรือ อี ไอ เอ ประกอบการต่ออายุประทานบัตรดังกล่าวผ่านความเห็นชอบจากสำนักนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือสผ.แล้วแต่บริษัทก็ถอนฟ้องในเวลาต่อมาเครือข่ายสิทธิชุมชนพิทักษ์เขาคูหาค้นพบว่าผลกระทบจากฝุ่นซึ่งมาจากการเจาะอัดระเบิดการระเบิดหินการคุ้ยใยหินจากยอดเขาให้ตกลงสู่ด้านล่าง ฝุ่นจากการโม่หินย่อยฝุ่นจากการขนส่งลำเลียงบนถนนอาจก่อให้เกิดโรคซิลิโคซิสหรือโรคปอดฝุ่นใยหินซึ่งมีระยะการสะสมฟักตัวประมาณ ยี่สิบ ปีนอกจากนี้ยังพบว่ามีผู้ทำงานในเหมืองหินและอาศัยอยู่ใกล้เคียงเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุจำนวนมาก และผลกระทบจากแรงสั่นสะเทือนทำให้บ้านเรือนแตกร้าวทรัพย์สินเสียหายที่สำคัญก็คือขาดกระบวนการมีส่วนร่วมของชุมชนและผู้ที่ได้รับผลกระทบ